ไม่ต้องตามเข้าไปไม่ต้องตามเข้าไปไหนไหน,นไม่ต้องตามเข้าไปทำอะไรลูกจะทำอะไรไหนไหนเขาเพียงเอาผ้ามาเช็ด้ายู่แม่เตยเยอย่ามาสั่นและคุณพ่อหน r m a l ไหนอย่สกปรกอย่าหยุดนะแม่เ้ยแม่เต้ยม่เต้ 뽀뽀 짖이, 빠 애프로, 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 짖이, 뭐야, 빠 애프로 짖이, 빠 애프로 짖이, 뭐프로 짖이, 뭐지 뭐부 พี่ภูมไปไหนอ่พี่ภูมไปไหนภูมไปไหนภูมไปไหนพี่พูมไปไหนว่าแอบว่าแอบผู้ ini <coughs> <coughs> oh, <coughs> oh, <coughs> <temen>. siapa? <coughs> <coughs>